ครับผมอ่าไฟกลับมาเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้เนี่ย โอ้เมื่อกี้ประกาศไปครู่เดียวครับว่าจะมีกปปสจากยุโรปและต่างประเทศมาเป็นตัวแทนกัน สองสาม สาวเนี่ยเมื่อกี้สักครู่เนี่ยนะฮะปรากฏว่าโอ้โหไลน์กันมา message กันมากระหน่ำเลยทั่วยุโรปตอนนี้เปิดดู Blue Sky และ T News กันเรียบร้อยแล้วนะครับ งั้นก็ไม่เสียเวลาพบเลยดีกว่านะพบกันเลยครับ สามสาวพร้อมกันหรือยังอ๋อยังทาแป้งกันอยู่เลยไม่ต้องสวยมากนะพวกเรานี่หน้าตาดีกันอยู่แล้วโดยกำเนิดนะครับนอกจากหน้าตาดีสติปัญญาดีหลอกไม่ได้ครับไม่ว่าจะอยู่มุมไหนของโลกพวกเรารู้ความจริงและมีกิจกรรมที่ต่อเนื่องกันเสมอครับวันนี้ขอเรียนเชิญเลยนะครับค่อยๆเรียง เรียงตามความอะไรดีอาวุโสก่อนแล้วกัน <laughs> ใครจะขึ้นก่อนดูมานำหน้าไม่เป็นไรเราเรียงจากน้อยไปหามากนะครับคุณป้ามาริยาครับกปปสจากโคเปนเฮเกนเดนมาร์กครับเรียนเชิญครับท่านที่หนึ่ง อย่าเอาป้ายบังหน้าสิครับ อ่าเดี๋ยวทีละท่านนะครับยืนรอก่อนถือป้ายโชว์ไว้เลย ท่านที่สองครับ นี่ไม่ใช่ประกวดนางงามนะฮะเดี๋ยวท่านที่สองคุณตุ๋มก่อนตามอาวุโส คุณตุ๋มครับมาจากกปปสซูริกครับสวิตเซอร์แล
ท้องที่แหลมทองเหมือนทองของแม
นด์ คงจะเห็นหน้าเพราะว่าคุ้นเคยกันดีอ่ยู่นะครับ
เกิดถิ่นเดียวกันแท้เหมือนแม่เดียวกันใช่ไหม
อ่าท่านที่สามครับ สาวน้อยน้องใหม่จริงๆมากันทั้งครอบครัวแต่ส่งตัวแทนขึ้นมาครับเป็น
ยามฉันมองตาคุณ
ก ปปสจากสิงคโปร์
อบอุ่นดวงใจ เห็นสายเลือดไทย ในสายตาบอกสายสัมพันธ์
อ่ะ เบียดเบียดกันหน่อยก็ได้เอาป้ายลงก่อนมาเราคุยกันแบบกันเองแล้วกันนะโอ้ยทำไมเสียงดังมากเงี้ย <laughs> อ่าเดี๋ยวเสียงลงหน่อยครับ อ่าคุ้นเคยกันมานะนี่มาป้ามาริยาอยู่ตรงนี้แล้วกัน จะได้มีที่วางโน้ตได้ดูโพยอาทีละท่านนะครับท่านแรกท่านแรกเรียงจะอายุน้อยที่สุดนะครับแนะนำตัวสักนิดครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อมาริยาแฮนเซนค่ะ ก็เป็นผู้อาวุโสที่สุดก็มาจากเดนมาร์กค่ะ
มาจากเมืองอะไรครับเมืองอะไรครับ
อายุ อะไรคะ
เมืองอะไร
อ๋อ เมืองทางเหนือของเดนมาร์กอะค่ะ ไม่ใช่โคเปนเฮเกนชื่อเมืองออลบอร์ก
อ่าใกล้กันไหมโคเปนเฮเกน
ประมาณกรุงเทพเชียงใหม่ค่ะ
โอ้โหก็แต่ว่าก็มารวมตัวเห็นมีกิจกรรมส่งภาพกันมาก็โคเปนเฮเกนตลอด
ค่ะ ค่ะ ก็เรามารวมตัวกันที่นั่นก็ค่าใช้จ่ายก็ แต่ละครั้งก็ประมาณเกือบหมื่นบาทนะคะ แต่เพราะความรักชาติ เราต้องการให้ชาติเราอยู่รอดไงคะ เราถึงได้มา
ออกกันเองจ่ายกันเองอ้าว
ออกกันเองจ่ายกันเอง
แล้วเจ้า เหลิมแปดขวดเขาบอกอ่ะบอกโอ้โหนี่พวกนี้จ้างมา
โอ้นี่เหลิม ฟังนะ ดูนะ ผู้หญิงคนนี้นะ เดินทางมาประเทศไทยสองครั้งแล้ว หมดไปเป็นล้านแล้วเหลิม ไม่มีใครจ้าง มาเองที่หลังหุบปากอย่าพูดมาก แล้วก็เดนมาร์กนะ ไม่ต้อนรับเองแล้ว อย่าไป ปกปส เดนมาร์กมีปาตอนนี้มี สี่ร้อยเจ็ดสิบ คน ก็นับดูเอาแล้วกันว่าเท้าทั้งสองข้างอ่ะ คูณไปนะ
ยังไม่รวมเสียงนกหวีดอีกใช่ไหมครับ
อย่าง อ่าก็มีนิดหน่อยก็ประมาณห้าอัน
เออ
สี่ร้อยเจ็ดสิบ คนคูณเข้าไปสิคะ
นะก็คงจะเป็นนกหวีดกรีดหัวใจเหลือเกิน
แน่นอนแน่นอน
นะครับมาทางทางนี้บ้างเรียงอีกท่านหนึ่งคุณตุ๋มครับคุณตุ๋มมาจากซูริกสวิตเซอร์แลนด์
สวัสดีด้วยค่ะ
อ้าวเอ๊ะทำไมภาษาสวิตเซอร์แลนด์มันคุ้นๆนะครับ
สวัสดีด้วยค่ะพ่อแม่พี่น้อง สวดสวด
นี่เพิ่งลงจากเครื่องมาเลยนะ
สวดสวด เดี๋ยวสิเว้าอันป่าใสภาษาเยอรมันทรงท้ายที่หลังตอนนี้แนะนำตัวก่อน ดิฉันชื่อเพนทิวาวรเทพนิตินันท์ดิฉันไม่ได้ชื่อ มนุษย์เฉยนามสกุลรอเวลามะม่วงหล่นดิฉันจึงจะออกไม่ใช่นามสกุลนี้ค่ะ ชื่อเพนทิวาวรเทพนิตินันท์ค่ะ
อ่ะแล้วเหมือนเรื่องเดิมผมอยากถามไหมคุณตุ๋มเขาบอกว่าจ้างมาได้เงินถึงมาพวกนี้เป็นม็อบขี้ยาเป็นม็อบนักการพนันเนี่ยจริงไหม
อัน พวกที่เว้านี่ มันบ่มีสมองหรือมันบ่มี เขาเอิ้นว่าอย่างบ่มีจิตวิญญาณหรืออย่างจ้างมาจังไดเพนทิวาเที่ยวที่แล้วปีที่แล้วเนี่ยมาสามเทีย มาสามเทียนี่ก็ใส่เงินตัวเองค่าเครื่องบินทีมงานทีมธุรกิจทีมมดกลับไปได้สองเดือน กลับมาใหม่เที่ยวนี้จะอยู่อีกแปดเดือนไผสิเลี้ยงเพนทิวา สวยก็สวยขนาดนี้ต้องมาซอยเหลือกู้ชาติค่ะ ไม่ตายฉันก็ไม่เลิก ตายเป็นตายขึ้นรถเบ้ายิงหัว ตายก็คือจบ
โอ้ยเราไม่ตายเราไม่ตาย
มาสู่ มาสู่ มาสู่
เราชนะอยู่แล้วเราสันติอหิงสาเพราะนั้นจบสวยครับ
บอบอ เฮาเฮาเฮาบ่ตายดอกแต่เว้าไปซื่อๆว่า กูบ่ย่านมึง
อ๋อบอย่านนี่คือบอกกลัวไม่กลัว
เออ
อ่านี่เอาภาษาภาษา
อ่า
ท้องถิ่นก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันภาษาต่างชาติ
ใช่ใช่ใช่
นะครับอ่าถึงน้องคนสุดท้ายจากสิงคโปร์แนะนำตัวภาษาไทยก่อนนิดนึง
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อซินดี้นะคะ วีระวานิชกุลค่ะ มาจากสิงคโปร์ค่ะ
เออจริงๆมาสามใบเถาอะไรนี่ส่งตัวแทนเพราะอีกสองเถาถ่ายรูปอยู่ข้างล่าง <laughs> แล้วถ้ามาในใครเห็นเป็นอะไรนะซูสีไทเฮาอยู่บนหัวเงี้ยเธอแน่นอนถ้าบังคนอื่นก็ขออภัยเลยนะเพราะนั่งแล้วบังข้างหลังหมดเลยลมพัดไม่ถึงเวทีเลยฮะ
บังบังจอด้วยค่ะ
อ่ะ ไล่กลับมาจากน้องคนเล็กเอานี้นี่ก่อน
ค่ะ
เหมือนเดิมใครจ้างมาเนี่ย
อ๋อ ไม่มีใครจ้างค่ะ
เออแล้วมาทำไม
มาช่วยชาติค่ะ
ทำไมต้องช่วยอ่ะมันมีอะไรเดือดร้อนหรือถึงต้องช่วยเขาก็บอกว่าอยู่ดีกินดีประเทศเป็นสุขชาวนาจะเจริญรุ่งเรืองทำไมต้องมาช่วย
โอ้ชาวนาจะตายแล้วนะคะ ทุกวันนี้
ไม่ไม่ใช่ตายไปแล้วเหรอ
ตายไปบ้าง <laughs> ตายไปแล้วด้วยค่ะ
อ๋อไหนลองพูดสิว่าทำไมคนไทยถึงต้องออกมาไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนครับ
อ่า ไม่ว่าเราอยู่ที่ไหนเราก็ยังเป็นคนไทยอยู่นะคะ เพราะว่าพ่อแม่เราก็เป็นคนไทย เพราะฉะนั้นถ้าประเทศเราตอนนี้มีปัญหาเราต้องออกมาช่วยกันทุกคนนะคะ ไม่ใช่ว่าอยู่ที่บ้านแล้วก็ปล่อยให้คนอื่นว่า เออฉันอยู่คนเดียวไม่เป็นไรหรอกขาดฉันคนเดียวไม่มีอะไรหรอกไม่ได้นะคะ ถ้าทุกทุกคนคิดอย่างนั้นประเทศเราก็จะแย่นะคะ
โอ้นี่นะฮะเป็นเสียงจากนี่ภูมิใจสุดก็เป็นคนรุ่นใหม่เพราะว่าพูดจริงอย่างรุ่นผมนี่หลับหูหลับตาสมมติไม่ชอบก็หลับหูหลับตาอยู่วะเนี่ยเดี๋ยวก็ตายแล้วแต่คนที่ต้องลำบากคือคนรุ่นนี้ถ้าสองล้านล้านเนี่ยผ่าน
รุ่นอาจารย์
ก็ต้องใช้หนี้กันอีกอย่างน้อยห้าสิบปียังไม่รวมหนี้เรื่องข้าวเรื่องบ้านเรื่องบอไม่รวมถึงความอับอายขายขี้หน้าที่มีนายกโง่ชั่วโกงอีกด้วยอ่ะ
อืม อันนี้เรื่องจริงค่ะ
ถามคุณป้ามาริยาคุณพี่ดีกว่าที่นี่เราไม่มีป้าเป็นพี่เป็นน้องมาเหยียบหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวบังความสวยถามหน่อย
โอ้ย เป็นป้าก็ได้
เอ๊ะแล้วที่ในฐานะอยู่ที่เดนมาร์กเนี่ยมาตรฐานของนักการเมืองกับในเรื่องของความโกงความชั่วหรือว่าคนไปนินทาว่าไอ้นี่โกงคนนั้นเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยมาตรฐานที่เขาต้องรับผิดชอบด้วยความหน้าบางของนักการเมืองต่างประเทศโดยเฉพาะที่อยู่เนี่ยที่เดนมาร์กเนี่ยเขามีสูงมากน้อยแค่ไหนครับ
เขา เขาจะรับผิดชอบโดยการลาออกแล้วก็
ต้องมาไล่กันสิบล้านคนงี้ไหม
ไม่ค่ะแค่แค่เขาจับได้ว่าโกงแค่ภาษีนะคะซึ่งไม่ใช่เป็นเรื่องใหญ่แค่โกงภาษีเขาก็จะลาออกทันทีแล้วเขาก็ ใช้ต้องจ่ายเงินภาษีคืนแต่เขาก็ลาออก
โอ้แค่โกงภาษีไม่กี่บาทของเราสี่หมื่นกว่าล้าน
แค่ เอ่อเรียกว่าเขาก็บอกว่าผิดพลาดเรื่อง อะไรต่ออะไรเงี้ยแต่แค่ภาษีนะแต่
อ่า
นายกอ่ะโกงชาวนายังไม่ออกอยู่ไปทำไมอ่ะฮะ
อยู่ทำไมอะฮะ
อยู่ทำไมอยู่จะโกงต่อหรือไง
อืมอ่ะ
รีบๆออกไปเถอะนะ
ถามนิดนึงอยู่ตั้งไกลเนี่ยอยู่ที่เดนมาร์ก
อือฮึ
แล้วรู้ได้ไงว่าความจริงคืออะไรข่าวคืออะไรเพราะมีทั้งข่าวลวงข่าวจากสื่อที่เป็นขี้ข้า
อืม
ทำไมถึงฟังแล้วถึงรู้ว่าอะไรจริงอะไรเท็จและความจริงมันคืออะไรครับ
คือคือว่าพวกเราอยู่ต่างประเทศนะคะ มีรอยหยักในสมองแล้วพวกเราทานข้าว แล้วพวกเราทานมันฝรั่งเราไม่โง่แล้วเราดูบลูสกายค่ะ ซึ่งให้ความจริงทุกอย่าง เราต้องขอขอบคุณบลูสกายนะคะถ้าเราไม่ได้บลูสกายเราจะไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ถามจริงแล้วรู้ได้ไงว่าเราพูดเนี่ยอย่างผมอ่านข่าวรู้ไงว่าผมพูดความจริง
โอ้เราก็มีรู้จักคนในเขาเรียกโซเชียลพวกนี้นะคะแล้วเราก็จะ อะไรหาข้อเท็จจริงวิเคราะห์เอาว่าจริงหรือเท็จแต่ส่วนมากแล้วที่ออกออกมานี่จริงทั้งหมดเลย
แล้วในฐานะซึ่งเป็นคนซึ่งดูแล้ววิเคราะห์แล้วว่าข่าวอันไหนเท็จอันไหนจริงและเห็นความชั่วที่เกิดขึ้นและทนไม่ได้บอกเล่าต่อถึงเพื่อนคนไทยที่อยู่เดนมาร์กและชาวต่างชาติว่าอย่างไรครับ
เราก็ติดต่อกันทาง เฟซบุ๊ก บ้างทางไลน์บ้างอะนะคะว่าเราต้องทำอะไรสักอย่างแล้วล่ะเพื่อประเทศชาติของเราทั้งๆที่พวกเราก็ไม่ไม่ได้กลับมาอยู่ที่นี่แล้วนะคะเพราะว่าโอนสัญชาติแล้วอะนะคะ แต่ความรัก ประเทศของเราแล้วก็เลือดของพวกเราเนี่ยก็ยังเป็นเลือดไทยอยู่ซึ่งเราจะยอมไม่ได้จะให้พวกเขามาแบ่งแยกดินแดนอยากจะไปก็ไปอยู่เลยเขมรนู่น
อืม
มาแบ่งไม่ได้
ชาวชาวเลยเขาไม่เอานะอยู่เลยไม่ได้
เลย
เลยเขาก็ไม่เอา
เลยไม่เอา
เออเดนมาร์กรับไหม
ไม่รับค่ะเดนมาร์กไม่รับเพราะว่าเดนมาร์กเป็นประเทศที่ได้ ได้รับ รางวัลอันดับหนึ่งหรือไงเนี่ยค่ะเป็นประเทศที่ประชาชนมีความสุขที่สุดแล้วก็ไม่มีคอร์รัปชันด้วย
อืมและความสุขของเขาไม่ได้วัดจากวัตถุมันเป็นความสุขเชิงคุณภาพของชีวิตนะครับอ่ะขอบคุณคุณป้ามาคุณพี่มาริยาก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งไป
นะคะ ถูก ค่ะ
ต่อต่อต่อเอาทางนี้เอาทางนี้บ้างสวิตเซอร์แลนด์ซูริกซูริกเมืองช็อกโกแลต เมืองช็อกโกแลตอ่าถามเหมือนกันคนที่นู่นทั้งคนไทยและคนต่างประเทศเขารับทราบข่าวสารบ้านเมืองว่าเป็นอย่างไรครับเขามองเห็นว่าการที่มวลมหาประชาชนออกมาขับไล่เนี่ยทำไมต้องออกมาขับไล่แล้ว ทำไมคนไทยถึงยอมรับรัฐบาลโกงนี้ให้รักษาการต่อไปได้ครับ
สรุปสั้นๆเด้อค่ะ แต่สิเว้ายาวๆ <laughs> กะต่างชาติ หรือคนไทยที่อยู่ต่างประเทศ ที่ มีคลื่นของสมองห้อยยักษ์สมองจะมองเป็นคิดเป็นจังคุณพี่มาริยาเว้า แล้วก็ฝรั่งที่ สามารถที่จะวิเคราะห์แล้วก็สนใจความเป็นมาของชีวิตเพื่อนมนุษย์ในโลกนี้ ทุกคนเข้าใจหมดแล้วค่ะ ว่าเกิดเหตุการณ์หยังขึ้นกับประเทศไทยแล้วบ้านเมืองเขามันบ่เป็นจังซี่ ที่มันเป็นจังซี่ กับเพราะว่าพวกนั้นเฮ็ดจังสั้น จังซี่จังสั้น แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นจะสรุปบอกอาจารย์กบสั้นๆก็คือว่า ง่ายๆ คนโง่กับเสื้อเขาคนฉลาดจังพวกเขากับใช่โย ต้องชนะ แต่ว่าเดี๋ยวจากน้อยสิขอแปลเป็นภาษาจากน้อย <laughs> สองเดือนบ่อยู่กับคิดฮอดกันหลายเด้อค่ะ
ถามถามเหมือนเดิมและที่สวิตเซอร์แลนด์เนี่ยนะครับ
อาจารย์กบถามมา
เขามีนักการเมืองโกงและทำผิดกฎหมายไหมและเอาผิดเขาได้ไหมหรือว่าเขารับผิดชอบต่อความผิดของเขาอย่างไรครับ
เอาผิดได้ค่ะพวกนั่นเขาจะรู้สึกผิดจากจิตใต้สำนึก ฮู้ว่าผิด กะอับเอหิตัวเองออกไป ด้วยวิธีการต่างๆบางคนก็ง่ายๆก็คือลาออกจบตัวเองไปกับเรื่องการเมืองเอาผิดได้ทั้งกฎหมายเอาผิดได้ด้วยจิตใต้สำนึกเอาผิดได้ด้วย บทบาทแห่ง กรรม กรรมที่เกิดจากการกระทำที่บ่ดี สิ่งที่บ่ดีสังคมตาหน้ากระจบ
อ่ะงั้นโยนไปทางสิงคโปร์สิครับที่นั่นเนี่ยในเรื่องของการเอาผิดคนที่ทำผิดกฎหมายคงไม่ต้องเกี่ยวเฉพาะแค่นักการเมืองเนี่ยคนโกงคนชั่วคนทำผิดเนี่ยสังคมและกฎหมายเขาเคร่งครัดแค่ไหนครับ
ค่ะ ค่ะ ที่สิงคโปร์ค่ะนะคะเป็นประเทศที่เขาบอกว่าประเทศที่ strict ในด้านเรื่อง law หรือกฎหมายมากที่สุด เพราะฉะนั้นคนสิงคโปร์เขาจะเป็นคนที่ตามระเบียบกฎหมาย แล้วเขาก็จะมี conscience หรือ spirit ว่าถ้าเกิดเขาทำอะไรผิด เขาต้องรับผิดชอบสิ่งที่เขาทำนะคะ
อ่ะแล้วมองในฐานะของการเป็นคนไทยที่อยู่ในสิงคโปร์เขาได้รับข่าวสารยังไงครับเขาได้รับข่าวสารไหมว่าอะไรคือความจำเป็นที่คนไทยมากมายเนี่ยต้องออกมาขับไล่ที่แม้จะมาจากการเลือกตั้งครับ
ค่ะในเรื่องของข่าวสารนะคะที่สิงคโปร์เราก็สามารถดู Blue Sky ได้ทางด้านเว็บไซต์ แล้วเราก็จะคุยกันด้าน Facebook ซึ่งเราก็มีข่าวที่เชื่อถือได้นะคะ แล้วที่เมื่อกี้นี้อาจารย์มีถามว่าเราเชื่อได้ยังไงว่าคนที่เวทีพูดเนี่ยจริงหรือเปล่า เราก็สามารถไป refer ตัวพวกซอสอย่างอื่นได้ แล้วเราก็ดูต้นทุนของอาจารย์แต่ละท่าน หรือว่าพิธีกรแต่ละท่านที่ขึ้นมาบนเวทีค่ะ
อ๋อก็มีการตรวจสอบข่าวไม่ได้เชื่อเพราะว่าอาจารย์กบพูดไม่ได้เชื่อเพราะว่าพี่จัดพูดหรือใครพูดแต่เชื่อเพราะว่ามีการตรวจสอบว่าอะไรจริงอะไรเท็จเพราะนั้นหลอกไม่ได้
ค่ะ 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 หลอกไม่ได้ค่ะ
เอออ่ะทีนี้มาถึงเอาภาษาท้องถิ่นดีกว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วทีนี้ตอนนี้เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ชาวยุโรปคนไทยต่างๆเนี่ยนั่งชมกันเยอะเพราะว่าเป็นช่วงที่อ่ะที่เดนมาร์กตรงกับเวลาอะไรครับประมาณนี้เขาทำอะไรกันตอนนี้
ห้าชั่วโมงถอยหลังอะนะคะ
ครับเขาทำอะไรกันตอนนี้
ก็เพื่อนๆก็กำลังนั่งรอดูอยู่
ก็จะเย็นแล้วจะจะได้เวลาคือเลิกงานแล้ว
จะเย็นละ เลิกงานแล้วทาน
กำลังจะรับประทานอาหาร
ทานข้าวแล้วค่ะ
ทานข้าวแล้วด้วยแล้วก็นั่งดูทีวีหรือว่าอาจจะอยู่ในร้านอาหาร
ค่ะ นั่งดู บางส่วนมากจะไม่ค่อยฟุ่มเฟือยไม่ค่อยออกไปร้านอาหารเท่าไหร่อยู่บ้าน
เขาก็อยู่บ้านแต่ว่าอยู่บ้านแล้วถึงฐานที่มั่นนั่งดูทีวีนั่งดูอินเทอร์เน็ตแล้วอ่ะงั้นสื่อสารกันเลยว่าที่กปปสของเดนมาร์กเนี่ยทำอะไรบ้างหรือว่าเชิญชวนพี่น้องที่อาจจะมีโอกาสได้มาเยี่ยมที่กปปสสวนลุมเขาจะได้พบอะไรมาแล้วได้อะไรลองเชิญชวนครับ
ค่ะ อืม ขอพูดสั้นๆได้ไหมคะ
สั้นก็ได้ยาวก็ได้ครับ
Ja, goddag. Jeg hedder Malaya Hansen. Jeg kommer fra Danmark. Uh, den grund af hvorfor vi demonstrerer mod regering Yingluck, fordi vi ønsker ikke en regering korruption. Fordi Thaksin og Yingluck er korruption. Derfor vi giver ikke have dem. Vi kommer og kæmper og hjælper eller Thailandกันนะ Ja. Derfor vi kommer, og så vi håber, når I kommer og siger, hvorfor Thailand, det går rundt i Copenhagen, København. Ikke også? Fordi vi gør det for at hjælpe og støtte Thailand, som bor her i landet. Når de har set, hvordan vi gør det i København, så det siger, åh, de tænker på os. Så kæmper det videre. Ikke også? Ja, jeg skal sige bare tak, og så sende videre.
อ้าว มีมีญาติมาด้วยเหรอครับ อ้าวมาจากไหนครับนั่นน่ะ อ้าวมาจากเยอรมันอ่า
อามาเลย
bye bye เห็นไหมนี่มากันทั่วเมืองช่วยแปลนิดหนึ่งพูดว่าอะไรเมื่อกี้
อ๋อ เออบอกว่าชื่ออะไรมาจากไหนอะนะคะแล้วก็สาเหตุที่เรามาเนี่ยเพราะรัฐบาลนี้เป็นรัฐบาลโกงขี้โกง แล้วก็มีที่มีเอ่ยชื่อทักษิณด้วยใช่ไหมคะเพราะว่าทักษิณนี่เป็นคนอยู่เบื้องหลังน้องสาวเขายิ่งลักษณ์ แล้วเราก็บอกว่าที่เห็นพวกเราเดินตามที่โคเปนเฮเกนเมืองหลวงของเดนมาร์กนะคะ สาเหตุจะเพราะเราต้องการจะเป็นกำลังใจให้คนไทยที่อยู่ที่นี่ได้เห็นว่าโอ้คนอยู่เมืองนอกก็ยังไม่ทิ้งเรานะเขาก็จะได้มีกำลังใจสู้ต่อไปขอให้เข้าใจว่าพวกเราไม่ได้บ้าที่เดินไปตามท้องถนนแล้วก็ถือธงชาติไทยนะคะบอกให้คนเดนมาร์กเขารู้ว่าเราทำเพราะอะไร
คนเดนมาร์กเข้าใจไหม
เข้าใจค่ะเพราะเราเราทำหนังสือเราทำใบปลิวนะคะแจกแล้วเราก็อธิบาย ให้เขาเข้าใจว่าเป็นเพราะอย่างนี้
feedback การตอบรับของเขาเนี่ยเขาเขาพูดเขาเขาเข้าใจไหมฮะ
ซึ่ง โอ้ดีมากค่ะ เขาเข้าใจค่ะ
เข้าใจว่ายังไง
เขาเข้าใจว่าทำไมเราถึงต้องทำทั้งๆที่ว่าเราอยู่ไกลจากประเทศเราซึ่งยิ่งลักษณ์ไม่ได้อยู่ที่เดนมาร์กแล้วเธอมาทำทำไมหลังจากที่เขาได้ข้อมูลจากเราเขาก็เข้าใจว่าเขาก็ยังบอกว่า
อืม
พวกเธอนี่สุดยอด ยังรักประเทศของเธอยังไม่ลืม เขา feedback เนี่ยคนข้างทางยังก็ลุงกำนันเดินแหละคนเข้ามาออกวิ่งออกมาถ่ายรูปพวกเราแล้วก็โบกมือให้เราด้วย
อืมเขาก็รู้ว่าถึงแม้ว่าจะเป็นรัฐบาลจากการเลือกตั้งก็ไม่ได้แปลว่าสามารถเข้ามาโกงกินและทำชั่วได้
เขาก็รู้ ค่ะ ไม่สามารถจะมาทำได้เขาก็อ้างเสมอว่าฉันมาจากการเลือกตั้งนี่จ๊ะสิบห้าล้านเสียง อ๋อถ้าสิบห้าล้านเสียงเลือกมาให้คุณโกงงั้นเหรอยิ่งลักษณ์ ไม่มีหรอกในในโลกนี้ไม่มีอ่ะบ้านฉันก็มีนะคะโคเปนเฮเกนนายกหญิงแต่มีรอยหยักที่สมองฉลาดด้วย
อืม อ่ะนี่แหละครับส่งสารไปถึงพี่น้องที่ตอนนี้นั่งตาแป๊ว
นะคะ
ตักข้าวไว้แล้วก็ไม่เข้าปากสักทีเนี่ยนะครับที่โคเปนเฮเกนและยุโรปด้วยอ่ะคุณตุ๋มครับ พูดกลับไปยังที่ซูริกหน่อยหรือสวิตเซอร์แลนด์ด้วยนะครับรวมทั้งถึงชาวยุโรปเพราะใกล้กันนะครับเชิญชวนซิว่ามาแล้วเนี่ยมาหลายหนแล้วได้พบอะไรบ้างแล้วคิดว่าถ้าใครมีโอกาสและสะดวกก็เรียนเชิญที่สวนลุมอย่างทันใช่ไหมครับเรียนเชิญเลยครับ
Sehr geehrte meine Damen und Herren สวัสดีค่ะท่านสุภาพสตรีและสุภาพบุรุษ ที่รัก Ich freue mich sehr, so mit Ihnen.
Wieder sehen und wieder erklären. ฉันมีความรู้สึกยินดีมากที่มาในวันนี้ที่จะได้พบเจอและก็พูดคุยอธิบายให้ท่านฟัง Was ist passiert in mein Land? Ich habe schon viele Mal, viele Mal erzählt vor zwei Monaten. มันเกิดอะไรขึ้นในแผ่นดินไทย ฉันเคยมาพูดและมาอธิบายให้ท่านฟังเมื่อสองเดือนที่ผ่านมาแล้ว Ich war zurück nach Schweiz. ฉันได้กลับไปสวิตเมื่อสองเดือนที่ผ่านมาแล้ว Aber ich versuche immer schauen, immer hören, immer suchtig zum Wissen, was ist los in mein Land. แต่ตลอดระยะเวลาสองเดือนที่ดิฉันกลับไปต่างประเทศที่สวิตดิฉันได้ติดตามข่าวอยู่ตลอดเวลาเเพื่อให้รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น Das passiert heute ist noch mehr schlimmer. สิ่งที่เกิดขึ้นในแผ่นดินไทยวันนี้ยิ่งเลวร้ายยิ่งกว่าเดิม Why? เพราะว่า Die Präsidentin ยิ่งลักษณ์ oder der andere Präsident der Thaksin noch mehr schlimm schlecht nicht wie den Menschen เพราะว่ายิ่งลักษณ์ที่รักษาการเนี่ยกับทักษิณในอดีต ยิ่งเลวร้ายไม่เหมือนมนุษย์ Sie schlagen und erschießen, erschießen, eine Bombe legen, legen, erschießen mit M neunundsiebzig ตลอดระยะเวลาเขาทิ้งระเบิด เอ็ม เจ็ดสิบเก้า เขายิงปืนใส่ประชาชน Die Leute mit leeren Hände ประชาชนสองมือเปล่า Aber nicht mehr so lang. Die Leute ganz Land wissen, was ist los. Und die Gewinnen ist gehört von den Leuten in diesem Land, in diesem Land nur. แต่ชัยชนะจะเกิดขึ้นกับประชาชนที่มาด้วยสองมือเปล่า เท่านั้นและเท่านั้นและเท่านั้น Ich danke Ihnen ฉันขอบคุณพวกท่าน Wir versuchen weiter, weiter gehen und die gewinnen kommt von alles Amten stoppen nicht mehr arbeiten für diese Regierung. ที่เราจะชนะได้ก็คือกฎหมาย และที่เราจะชนะได้ก็คือผู้ที่ทำงานในหน่วยงานราชการ the police police the army Soldat wenn alles stoppen nicht mehr hören von ยิ่งลักษณ์und ทักษิณ wir get gewinnen nur. ถ้าทหารและตำรวจออกมาเคียงข้างประชาชนอย่างชัดเจน เราจะได้รับชัยชนะอย่างเร็ววัน กฎหมายคือกฎหมาย บ้านเมืองคือบ้านเมือง ขอบคุณค่ะ
โอ้สุดยอด บราโวนะเดาได้จากอารมณ์เพราะว่ากองเชียร์นี่พี่ๆจากเยอรมนีเมื่อกี้ชูมือปรี๊ดๆแปลว่าส่งสารกันรู้เรื่องจริงๆนะครับอ่ะเชิญน้องสุดท้องคนเล็กเอาภาษาอะไรดีเนี่ยสิงคโปร์ใช้ภาษา
เอาภาษาจีนได้ค่ะ
ภาษาจีนแล้วกันนะครับอ่ะเรียนเชิญเลยครับ
ค่ะ ค่ะ 大家好，我是美珠，从新加坡来的。呃，今天我们是在这里，是因为要给大家看我们的政府做的很多很多的做错事，呃，坏事，杀了很多人，伤害了很多人。我们呃，我请你们在新加坡还是别的地方的泰国人，请你们来这里 Lumpini Park 来帮我们来看我们是怎么样的。谢谢。
ช่วยแปลหน่อยครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ แล้วก็บอกว่าบอกชื่อตัวเองนะคะ ชื่อภาษาจีนชื่อเหมยจู
ครับ
บอกว่าที่พวกเรามาที่นี่คือมาไล่รัฐบาลที่ทำสิ่งสิ่งสิ่งร้ายหลาย ๆ อย่างกับพวกเราที่ทั้งฆ่าทั้งทำร้ายประชาชน จะเชิญคนชาวสิงคโปร์หรือคนจีนคนไทยเชื้อสายจีนทั้งทั้งต่างประเทศมาที่เมืองไทย มาดูที่ลุมพินีพาร์คว่าเราเป็นยังไง แล้วก็มามา support เราค่ะ
โอ้ขอบพระคุณครับนี่คือจริงๆไม่ได้นัดหมายเลย รู้ว่ามาก็เลยเชิญขึ้นมาเพราะว่ามาจากแดนไกลและสิ่งเหล่านี้เป็นกำลังใจให้กันนะครับคนที่นั่งอยู่ต่างประเทศก็จะได้ทราบว่าไม่ได้นั่งเชียร์อยู่หลังจอทีวีหน้าจอคอมพิวเตอร์เพียงคนเดียวตามลำพังเราสื่อสารถึงกันในขณะซึ่งคนที่ลุมพินีหรือแต่ก่อนเวทีเจ็ดเวทีสี่เวทีหรือแม้แต่คนที่อยู่เวทีก็จะรู้ว่าท่ามกลางความมืดและหลังความมืดของเวทีคือดวงตาแป๋ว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 ที่นั่งจ้องดูอยู่จากทั่วโลกและความจริงก็เกิดขึ้นว่าพวกเราไม่ได้อยู่กันแค่โซเชียลเน็ตเวิร์กไม่ได้เป็นสิ่งที่หลายคนบอกว่าเป็นสิ่งลวงที่นึกฝันไปเองเพราะพวกเรามีตัวตนจริงและสามารถมายืนแล้วออกเสียงหนึ่งเสียงของเราบอกว่ายิ่งลักษณ์คนชั่วเธอออกไปได้แล้วครับขอบพระคุณครับสามสาวจากสามประเทศครับพี่มาริยาครับเดนมาร์กครับคุณตุ๋ม
ค่ะขอบคุณค่ะเพิ่งลงเครื่องมามือนี่เองค่ะสิอยู่น้ำแปดเดือนเลยนะคะเที่ยวนี่ทิมหมดทุกอย่างค่ะสิมาอยู่กับพวกเขาค่ะ
ครับขอบพระคุณทั้งสามประเทศสวิตเซอร์แลนด์ซูริกแล้วก็จากสิงคโปร์ด้วยเรียบร้อยนะครับอ่าขอบคุณมากนะครับคงได้พบกันอีกนะวนเวียนเท่านี้เพราะว่านี่เพิ่งเป็นวันแรกที่ลงมาถึงครับอ่าชูป้ายไหนๆทำป้ายมาแล้วนี่ภาษาอะไรครับ
นี่ภาษาเดนมาร์กค่ะ
ไหนแปลหน่อยสิ
อันนี้ภาษาเดนมาร์กค่ะเขาบอกว่านี่คือ
อ่ะภาษาเดนมาร์กอ่ะ ให้กล้องก็ เห็น
P D S C Denmark
อ่ะนี่ นี่อ่ะนิ่ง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 
Så siger vi, vi ønsker ikke en korruption regering. ทักษิณ skråstreg ยิ่งลักษณ์ regering af korruption เป็นรัฐบาลที่โกง
แปล
และก็โกง แล้วก็โกง
โอ้โหซึ่งแน่นอนในสากลโลกนี้คนโกงจะไม่มีที่ยืนบนโลกมนุษย์นี้นอกจากนรกเท่านั้นครับขอบพระคุณครับ
ขอคืนค่ะ
ขอบพระคุณครับทั้งสามสาวครับเดี๋ยวลงไปแล้วเจอกันครับอ่านี่คือตัวอย่างอันหนึ่งครับจากตัวอย่างของเสี้ยวบางส่วนของมวลมหาประชาชนที่แม่น้ำร้อยสายแม่น้ำเนี่ยเกิดจากหยดน้ำแต่ละหยดชั้นใดครับแม่น้ำที่เกิดจากมวลมหาประชาชน หนึ่งเสียงหนึ่งหยดรวมกันออกมากลายเป็นพลังของน้ำที่จะพัดพาตะกอนพัดพาซากศพของยิ่งลักษณ์ชินวัตรให้หลุดออกจากแม่น้ำและทำให้ประเทศชาติของเรารัฐนาวาของเราเดินหน้าต่อไปได้ครับยิ่งลักษณ์เธอตายแล้วแต่ขออย่าให้ศพของเธอนอนขวางทางเจริญของประเทศชาตินี้ต่อไปครับยิ่งลักษณ์ชินวัตรครับ ขอบคุณครับ